แนวลายปันไดก็ปู
ค่ะ
ฮะ
แนวลายปันไดก็จ้า
ตัวละหมื่นยังว่าข้างล่าง
ตั้งธงถวายปู่เพราะว่าเพิ่นกะ อยู่ผู้เดียวองค์เดียวรูปเดียว ไปพี่น้องไป ถวายปู่นำกันแล้วบาดนี้ก็แนวทางตัวเลขก็คือเก่าให้เพิ่นย้ำให้ว่าตัวนะ
อันมาถวายผู้ใดมี จิตศรัทธาร่วมได้ก็มี FC โอนมาร่วมทำบุญนิดๆน้อยๆก็เลยซื้อของมา ร่วมกันนี่แหละค่ะของใช้จำเป็น ของใช้จำเป็นทุกอย่างมาม่าปลากระป๋องขนมปี๊บกาแฟห่อใหญ่ผงชูรสน้ำปูน้ำปลาซันไลทุกอย่างโซลาเซลน้ำดื่ม ไข่ไก่ผงซักผ้ายังคือ ซื้อมาครบถ้วนเราด้วยค่ะข้าวสารอาหารแห้งนะคะ มื้อนี้ก็เพิ่งจะได้มีโอกาสได้นำมาถวายซื้อไว้หลายมือแล้วค่ะเพิ่งจะได้มาเนาะ หาเวลาหาวันเวลาที่ว่างๆอยู่มือนี้มาถึงแล้วสำหรับปู่ธุดงค์กลางนานะคะ
แล้วว่าก็ฝันดีแล้วฝันว่าได้หอไหม
ธุดงค์กลางทุ่งกลางนะ
ฝันว่าได้หอขึ้นนะคือ ฝันได้หอได้หมด
ฝันดีบ่ปู่
ฝันว่าได้เหาะ
ฝันว่าได้หอขึ้นนะคือ
ฝันว่าได้ห่อเหินเดินอากาศแม่นบ่ ฝันดีแม่นบ่ปู่ถ้าฝันแบบนี้
ฝันดีฝันว่าได้หอ
ค่ะ
เลขสูตร หมดก่อน
แล้วแผงอ่ะแผงติดจังใดแผงใส่ทั้งใดขึ้นมา
บ่ได้ติดยากบ้างไว้ใช้ก็ได้ปู
มันไงว่างเทิง
ได้นำไฟโซลาร์เซลล์มาหาติดให้ปู่เพราะว่าปู่ไต่เทียนแมันบ่ค่ะ
เทียน
<coughs> ไต่เทียนมันก็อันตรายเนาะหากเกิดว่า
พอแล้วไต่เทียนน่ะก็ดับแล้วก็ไต่ไว้ปวดนี่นี่หมดนี่ก็จอโป๊ะ แล้วก็ติ๊กน้ำคนใส่เนี่ย
บุ้ยกระติกน้ำกระติกตัวละเลียดจุ่มมึงดูแล้ว
เอาไปเฮ็ดหยัง
มันยังเป็นพลาสติก
ลองเฮ็ดบังล่มได้พร้อม
มันอันตรายแล้วปู่
บ่มันลมหมดทอ
อันนี้มีโซลาร์เซลล์แล้วเด้อ
ได้
ตอนนี้มีโซลาร์เซลล์แล้วบ่ยากดอกปู
ปู
จ้ะ
โฮไปฮอด
วันนี้เอาจังไดเลข
เอาปู่เป็นจังไดได้มีความฝัน
เลขนี่ไม่เห็น แม่ก็ฝันมาได้หัวได้ก่อนเลย
ฮะ
เอามือหนึ่ง
ฝันมาได้หัวมันดีดิ คนย่างไปที่หัวขึ้นมั้ง ก็เลยว่าเอ๊ะมันจีฝันดีจังเลย
ฝันว่าได้เหาะ
อันนั้นหัวขึ้นจากพื้นดิน
ลอยได้บ่ปูลอยได้สิบ่
ลอยขึ้นไปเลย เลขนี้มันมี53มี44กับ07ข้างบนนะ อันล่างมี02 05 42นี่ส้มนี่ไปเต็งเอาส้มนี่นะ
เดี๋ยวให้เราบอกก่อนค่อยถวาย
ค่ะ
02 05 42ได้ นี่ส้ม
บนข้างล่างนี่ปู่
ฮะ ข้างบนมี53 44 07 53 44 07
บนมี53 44 07
ข้างล่างมี 02 05 42นี่พวกนี้เงินล้านพวกนี้
หืม
พวกนี้เด็กเงินล้านผม
ตัวใดเงินเลขเงินล้านปู
นี่พวกนี้เลขสองตัว
แล้วก็สู่ฟังแม่ให้ได้เขียนไปนำ
ตัวใดปู
มี02 05 42เลขเงินล้าน
เลขเงินล้าน จังใดคือว่าเลขเงินล้านปู
เพราะว่า ส้มเนี่ยเขาซื้อเป็นล้าน
บ่
อืม
อืม
เขาซื้อเป็นล้าน
งวดตั้งแต่ต้องงวดปูว่าตัวละ70,000ตัวใดก็ต่อตัวละ70,000
ต้องหมดเจ้
ครับ ที่คลิปแรกคุณ
โอเลขส้มนี่แหละ
ซุ่มเดียวกันนี่บ่ บานนี้มาเป็นล้านแล้วบานนี้เพราะว่ามันฝันคักมันบ่
มันเป็นล้านแล้ว เพราะว่ามันเข้าไปทางหนองคายแล้ว
โอ้
ฝันดีพ่อมบ่ปู
ฟันว่าได้หอ
โอ้ฝันได้ว่าได้เหาะ เหาะก็สิบ่มีหาบ่ปู
จะไม่หาตัวได้สูญหานี่
ค่ะ
อันนี้ฟันไว้หอย่างไปสิหอขึ้นไปสิ การฟันแบบนี้ฟันดีเลย
ฝันแบบนี้ฝันดีที่ ปูเคยฝันดีถือกันบ่คันฝันบ่ได้หอนี่
เนี่ย ฟันไว้หอถือรถ
ครับ
เลขสูตรตัวใดกับผู้บน
เลขข้างบน มี53 44 07
534407
เลขงวดนี้หลักลอยมาสองมันได้28
มีสามตัวบ่ปู
เลข นี่แหละอัน2 2 2 5 2 5 3มัน2 4 4สิแหละถ้ามันข้างบน
253กับ244นี่จะคู่ค่ะ
สามคู207 ส่วนมากกันเลข07มันเคยถือเนี่ยมันถือไล่ๆกันอยู่
อืม ค่ะ
ถืออะไรกัน907มัน906 903มันถืออะไรกัน แต่ว่าเลขเขาบ่ต้องไปไล่ๆนะเราแค่สามคูนี่253แต่การสันได้หอนี่มันเป็นหารถ
จ้า
มาหากับหกรถ
เลขล่างตัวใดปู
เลขล่างมี02 05 42
02 05 42
เด็กติดซีได้งนนี่
เน้นตัวใดปูเน้นตัวใดจ้า
เด็กกันเด็กล่างบ่
ทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะ
ตัวล่างเน้นตัวใดเอาล่างก้อนเน้นล่างก้อนปู
05
ล่าง05ครับ
05ตัว ข้างบนนี่มัน53เนี่ย ในวงไว้53
บนเน้น53
เลขข้างบนนี่จะคูณ1 2 3นี่สี่คู่เป็นตัวนี้นี่หาเก้านี่เลย
หาเก้าน้ำบ่ปูหาเก้าอีกว่าสั่นน้องเวียว
นี่หาเก้า
อยู่สายล่างหรือบน
นี่หาเก้า
ข้างบนบ่ปู
ข้างบน
บอกหมดหมดแล้วมันสิตกดิ
นี่หาเก้า นี่เลขวันจันทร์มันจะมี06 07 09 13แต่ว่าให้เอาแค่สองคู่นี่06กับ07เท่านั้น
เท่านั้น บนข้างล่าง06 07
ข้างบน
ทางบน
ติดบน
ชัดเจน
เนี่ยมี06มาอีกประเด็นนี่
มันมีศูนย์เลขติดศูนย์
โอ้ยมัน
อย่าเว้าล่ามหลายเด้อปู
มันเต็มไปหมดแล้วดิปู
เอาละ
ยามันหลาย
แต่ว่าเขียน06ก็เขียนลงกันหน่อยๆให้เรา
มันบ่เป็นตะเบิงแล้วนี่ มันเต็มหน้ากระดาษเลย
มันมีเลข53 44 07บ่ เอา
กับ59บ่ปู
หาเก้า เลขหาเก้ามันเลขคำนวณได้ไง
บอกมันเหมิดปูบอกเที่ยเดียว
บอกแค่เดียวปูอย่าบอก บ่แล้วมันเขียนบ่พอเห็นบ่
เลขกัน เลขข้างล่างมี02 05 42กันไม่สามคูณหนึ่ง เลขข้างล่าง
เขียนไหม
เขียนไม่เด้อบาทนี่
เอาล่างนี่ตัวใดแน่ปูบ่เนี่ย
ล่างมี02 05 42
20542
เอาแต่สามคู่นี่ก็ได้มั้ง53 44 07สินะ
กันนั้นแล้วปูก็บอกมาอีกเนาะบางนึงเลย
ปู
เอาว่าไปยังเราเพิ่มแค่นั้นเพิ่มแค่ตัวเดียว
เพิ่มตัวเดียว
บ่เขียน
เอาเน้นปูเน้นล่าง
เนี่ย05
ล้าง 05
0 05เลขล่าง ข้างบน153
สามตัวบ่เน้นบ่ปู
สามตัวมันได้28ได้28ลักลอยมา 2 253นี่
สามตัวก็สิ 253มันละ เพราะว่า
207เป็นกี่แล้ว แล้วใครฟันไปได้หอนมันไม่หาไม่หกหรอก
ครับ มันไม่ได้หอก็เรียกปูกับสิเข่าส่วนตัว
เอา
แต่ว่าขามันหอถึงแปลว่าไม่ได้เข่าข้างบน
ครับ เข้าข้างบน ฟังเอาได้พี่น้องโค้งสุดท้ายว่าปูนี่
ตรงสุดท้ายเนี่ย
ครับ โค้งสุดท้ายปูกลางนา
สุดท้าย
ปูกลางนา
เอา เบิ่งเลขบาทนี่ ปูจับให้นะค่ะ
จับแอนนะปู
เนี่ย53 44 07ข้างบนเนาะ5906โอ้โหเวลาตัวที่บ้าน253 244 207
หันมาปู
เรียกกัน
เอาลงต่ำๆนะ
ว่า
เฮ็ดไว้อย่างสั้นล่ะ ปู
เห็นไหมเห็นไหม ข้างนั้นบ่ออก
ข้างเดียว
เอาว่าได้เนาะ
ก้อนเลยเอาก้อนเลย
เดี๋ยวจัง
เดี๋ยวค่อยหมุนมา
ไปตั้งทีคนกันได้ ซุ่มเล็กลัง
ตัวได้ละตัวละหมื่นบ่พันดิหมื่นแล้วว่าหมื่นเลย
ซุ่ม 05 05
05โตเท่าไรเท่าใดจ้า
ตัวละหมื่นนี่
ตัวละหมื่นเลยบ่
ปาด ตัวใดก็ปู
05
เท่าใดก็ค่ะ
ตัวละหมื่น
ตัวละหมื่น ปาด หมื่นคูณหมื่นเลย
ถ้าซื้อหมื่นนี่มันก็ได้70,000อยู่นี่
โอ้ บ่
นี่บ่ปูตัวละหมื่น
ตัวละหมื่นอ่ะ 05
ตัวละหมื่น บนล่างอย่างเดียว
นี่บ่ ตัวละหมื่นนี่
เลขข้างบนนี่ไม่แน่เลขข้างบนมัน07นี่
07
นี่บ่ปู
07 ข้างบน
หมื่นคือกันบอกค่ะปู
แต่ว่าอันนี้บ่หูจักแต่ว่า วันว่าได้หอนี่แหละสำคัญ แต่ว่าเลขกัน มันใจเลขทุ่มจิตลางนี่นะ
โอ้มันใจ
อืม
มันใจนี่บ่
ล่าง
นี่
เลขที่ไรไม่02 05 42สินะ
ครับ
ปูมันใจล่างหลายกว่าบน
แต่ว่าเลขตัวนี้ไปมันไปฮอดไกลแล้ว
ไปฮอดไสล่ะปู
ไปมันไปฮอดเมืองนอกแล้วมั้ย
กรุงเทพ
บ่ฮอดสหรัฐอเมริกาพุ่นบ่
โอ้ไก่กรุงเทพแล้ว
ไป ไกลก็นั่นอีก
พอโทษ
เรียกว่าเอ้ยเลขมัน
หมุนมาบาดนี้ปู
ก็จะมาเร็วแท้นะ ก็จะไปเร็วแท้
แนวลายปันไดก็ปู
ค่ะ
นะ
แนวลายปันไดก็จ้า
ตัวละหมื่นยังว่าข้างล่าง
ล่างตัวละหมื่นเด้อพี่น้อง
ตัวละหมื่นตัวมันก็เจ็ดได้70,000นะ 70,000
ล่างตัวละหมื่นเนี่ยตัวใดปู
05
05ตัวเดียว
5ตัวเดียว
ตัวละหมื่น
ตัวละหมื่น
บนได้ปูบ่นี่
ข้างบนไม่07เนี่ย
บน07
07กับ53
ตัวละเท่าใดนี่ปูบน
อันนี้บ่หูจัก
บ่หูจัก
บ่ฮู้จัก
เขาบ่ได้บอกไปว่าไง
ครับ
ค่ะ
07กับ53ที่บน
ข้างบน
ครับผม
อันนี้เขาบ่ได้บอกไปได้ก็บอกแต่ข้างล่าง
บอกแต่ข้างล่างเท่านั้น